นี่ครับ นี่ไม้ทุ่นแรงเรานะครับ เราไม่ต้องไปนั่นนะครับ เราก็มันจะเป็นตะขออย่างเงี้ยครับ
ต้องขุดลึก
เป็นตะขอคล้ายเบ็ดแล้วนะครับ ไม่ต้องขุดลึกแล้วเราก็เกี่ยวขึ้นมาเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะขึ้นมาเลย ปูเขา จะหนีบตามขึ้นมาเลยเห็นไหมเขา
ใส่คาถาไว้
เห็นไหมเขาจะหนีบตามขึ้นมาเลย เราก็เอาใส่
หาไม่เจอนี่แหละเป็นเรื่องใหญ่
นี่เห็นไหม เนี่ยครับ หลังจากหน้าเกี่ยวข้าวนะครับ อันนี้เราก็มาหาขุดปูนะครับ มันเป็นของกินตามธรรมชาตินะครับ
อร่อย
นะครับ อร่อย
เนี่ยพี่ช้าง
พวกนี้เอาไปทำอะไรกินนิด
เขาส่วนมากเขาจะทำปูดองหรือปู
ครับ เราก็จะไปทำพวก
แต่อร่อยอร่อยนะมันจะเป็นปูมันจะมันนะ
ปูดองหลนปู อันนี้ปูจะมีมันแล้วนะครับ แต่อร่อย นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยของกิน
เขาขยันเขาก็เอาไป เป็นหลัก
ธรรมชาติเรานะครับ บางคนเขาได้เยอะ ก็ขุดไปขายนะครับ เป็นถุง นะครับ เป็นรายได้ที่ดีนะครับ เห็นเขาขายกัน ไม่กี่ตัวเลยนิด
ใช่ถุงละ50
ถุงละ50ถุงละ20แล้วแต่คุณจะเลือกเอานะครับ เป็นสร้างเป็นรายได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ถ้าเราขยันหน่อย
อันนี้มันก็เหลือจาก
มาขุดไม่ลึกนะครับ มันจะขุดไม่ลึก เนี่ยครับ จะขุดตื้นๆนะครับ สักประมาณสัก
โอ้
โอ้ยขาดเลย เนี่ย ขุดไม่ลึกครับ ไม่ลึกพวกนี้จะไม่ลึก
เนี่ยมาดูรูเขาเนี่ย
เนี่ยครับ
ที่เขาทำไว้เนี่ยเราจะดูทางไหน
นี่ฮะ เรา
เนี่ย
เนี่ยครับ มันจะมีรูอย่างเงี้ย เราก็มาขุดดูว่ามันจะขึ้นทางไหนแค่นั้นแหละ ทางนี้ก็มีนะครับทางนี้ก็มี นะฮะ
ดินมันจะบอกสีด้วย
ใช่ครับ แล้วช่วงนี้หลังจากที่ว่าเราเกี่ยวข้าวใหม่ๆเนี่ย ดินจะขุดง่ายนะครับ ดินจะขุดง่ายเนี่ยครับ เขาไม่ลึกนะครับ เขาจะอยู่ไม่ลึก เขาจะอยู่ไม่ลึกเนี่ยครับ เราก็ขุดตามมา
นี่มันดินเหนียว
เนี่ยมันเป็นเนี่ยครับ ถึงยัง
เดี๋ยว จะ
โอ้นี่ตัวใหญ่แน่เลยนี่รูเบลเลอร์เลย
ลองดูสิ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ถึงแล้ว
เดี๋ยว
ไหนดูชี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้ฉันโชว์ฝีมือบ้าง
เออไป มันออกไหมนั่นน่ะ
ยังไม่ถึงอ่ะ จะได้กินไหมเนาะเล็กทำเนี่ย นี่ไงขึ้นมาแล้วว้าวขึ้นมาแล้วตัว นี่ฮะนี่อันนี้ตัวใหญ่หน่อยอันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่ <laughs> นิดขุดอีกหน่อยที่นิด นิด <laughs> ขุดอีกหน่อย <laughs> หาให้เมียกินไม่ได้นะครับ จะต้องให้หาเมีย เมียหาดูเมียเอาขึ้นมาแล้วดู
เอามาเอาไปนี่ใส่เลย
ดู โอ้
โอ้โหหกไปหมดแล้วมั้งนั่นน่ะ
เนี่ย โอ้ โอเคครับ สรุปแล้วหาเลี้ยงเมียไม่ได้นะครับ ต้องให้เมียเลี้ยง <laughs> โอเคครับ